จากรูปเป็นกราฟของ y เท่ากับ 2x กำลังสองมีส่วนที่แรงเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยที่ AB เท่ากับ CD เท่ากับ EF เท่ากับ A เขาบอกว่าจงหา DE ต่อมาก็มาดูช้อยกอไก่ 8a กำลังสองขอไข่ 10a กำลังสองคอควาย 15a กำลังสองงองู 18a กำลังสอง อ่ะเราก็มาดูน้องบางคนเจอโจทย์ข้อนี้ก็งงแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรต่อถูกไหม เราจะทำยังไง น้องบางคนก็ ถ้าเป็นพี่ตอนแรกพี่ก็งงแต่ตอนหลัง เอ๊ะเขากำหนดอะไรมาให้ น้องลองอ่านโจทย์ดูดีๆสิเขากำหนดอะไรมา เขากำหนดว่ากราฟเนี้ยเป็นกราฟของ y เท่ากับ 2x กำลังสองถูกไหม น้องรู้จักหรือเปล่าว่ากราฟ y เท่ากับ 2x กำลังสองคือกราฟอะไร กราฟที่ว่าคือกราฟพาราโบลาถูกไหม พาราโบลาคือกราฟที่เป็นรูปแบบนี้ พาราโบลา จะอยู่ในรูปอย่างนี้และอย่างนี้ สมการจะคือ y เท่ากับ a x กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 แสดงว่าสมการนี้คือสมการพาราโบลาโดยที่ b และ c เท่ากับ 0 ถูกไหม เพราะฉะนั้น พอเป็นสมการพาราโบลาปุ๊บทำให้เรารู้ความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x ถูกไหม เราก็มาดูเขากำหนดอะไรบ้างในโจทย์ เขากำหนดอะไรมาให้เรา เขากำหนดมาให้ว่า AB ของเราคือ A ถูกไหม อันนี้คือ A CD ของเราก็คือ A EF ของเราก็คือ A อีกเหมือนกัน แต่จำได้ไหม เขาบอกว่าอะไร สมการของเราคือ y เท่ากับ 2x กำลังสองถูกไหม แสดงว่าถ้าเราแทนค่า a เข้าไปใน x เราก็จะได้ y ออกมาถูกไหม ถ้าเราหา ab มาดูตรงนี้ จากความสัมพันธ์ y เท่ากับ 2x กำลังสอง ถ้าตรงนี้เปรียบเสมือนแกน x ถูกไหม ถ้า ab ของเรายาว x y ก็จะเท่ากับ 2 คูณด้วย a กำลังสอง ก็จะกลายเป็น 2a กำลังสอง 2a กำลังสองถูกไหม แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ คือตรงนี้ยาว 2a ถูกไหม ถ้าเทียบกับแกน x ตรงนี้คือ 2a แล้วด้านแกน y คือเท่าไหร่ แล้วก็ดูความสัมพันธ์ y เท่ากับ 2x กำลังสองเหมือนเดิม y เท่ากับ 2x กำลังสองดูความสัมพันธ์ของ CD y เท่ากับ 2x กำลังสอง ตรงนี้คือ 2a ถูกไหม เพราะฉะนั้น y ก็จะเท่ากับ 2 คูณด้วย 2a ทั้งหมดกำลังสอง y ก็จะเท่ากับ 2 คูณด้วย 4a กำลังสองนั่นเอง เวลากระจายกำลังสองพี่เตือนเสมอว่ามันต้องกระจายเข้าไปทั้งสองตัวถูกไหม ทีนี้พอปุ๊บ ก็จะได้เป็น 8a กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือ 8a กำลังสองถูกไหม มาดูที่ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ 3a ถูกไหม เพราะฉะนั้น เขาต้องการอะไร เขาต้องการ de ถูกไหม เราก็มาหาต่อ จากความสัมพันธ์ y เท่ากับ 2x กำลังสอง y เท่ากับ 2x กำลังสอง ตัวนี้เท่ากับ 3a ถูกไหม ก็คือ x ไปแทนค่า y เท่ากับ 2 คูณด้วย 3a ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ 2 คูณด้วย 9a กำลังสอง เท่ากับ 18a กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดคือ 18a กำลังสองถูกไหม น้องบางคนเห็นตอบปุ๊บ อุ้ยพี่เนี่ยดีใจมากข้อนี้คิดได้แล้ว 18a กำลังสอง ตอบปุ๊บผิดปั๊บทันที เพราะว่าอะไรรู้ไหม พี่บอกแล้วว่าโจทย์อ่านโจทย์สำคัญเสมอว่าต้องดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม DE ถูกไหม DE คือตรงไหน DE คือแค่นี้ เขาไม่ได้ถามทั้งหมดตรงนี้ถูกไหม DE คือแค่นี้ DE คือ แค่นี้คือ A O E ลบกับ D O ถูกไหม แค่นี้คืออะไร ทั้งหมดนี้คือ 18a กำลังสอง เสี้ยวข้างล่างนี้คือ 8a กำลังสองถูกไหม เพราะฉะนั้น DE ก็คือ 18a กำลังสองลบด้วย 8a กำลังสองเท่ากับ 10a กำลังสองตรงกับช้อยข้อไหน ขอไข่นั่นเอง ข้อนี้สรุปก็คือถ้าน้องมองโจทย์น้องอย่าเพิ่งตกใจแม้ว่ากราฟมันจะดูยากก็ตาม แต่ถ้าน้องดูว่ากราฟข้อนี้คือความสัมพันธ์ของพาราโบลาถูกไหม y เท่ากับ 2x กำลังสอง พอได้ความสัมพันธ์นี้ปุ๊บ เราก็มาดูว่า ตรงนี้ทั้งหมดนี้ อันนี้คือ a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  ถ้าตรงนี้คือ 2a ยาวทั้งหมดก็คือ 3a น้องก็จะหา y ตรงนี้ได้ พอหา y ได้ปุ๊บ น้องก็ดูว่าเขาถามอะไร เขาถาม de ถูกไหม เมื่อเรารู้ทุกเส้นแล้วเราก็ข้างบนลบตัวนี้ ก็จะออกมาเป็นค่า de ตอบข้อขอไข่เท่ากับ 10a กำลังสองพอดีค่ะ